สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับผมที่ช่างควรที่จะมีติดเอาไว้นะครับผมกับแทบจะทุกๆคนเลยดีกว่านะครับผมเคยไหมครับกับการที่เวลาที่เราไปทำการเชื่อมติดกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเวลาตัดไม่ว่าจะตัดไม้ตัดเหล็กพวกอะไรพวกนั้นนะครับผมแล้วมีซี่มีหนามมีอะไรที่มันดูไม่เข้าที่ไม่เข้าทางเราต้องทำยังไงครับเพื่อที่จะให้มันดูเรียบและสวยคำตอบก็คือบางทีบางครั้งเราก็ต้องกระดาษทรายไปขัดไม้หรือขัดเหล็กถูกไหมครับผมแต่ว่าจะสะดวกกว่าไหมครับผมกับนี่ครับผมเครื่องเจียมือนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องเจียมือขนาด 4 นิ้วนะครับผมสวิตช์อยู่ที่ด้านท้ายนะครับผมรหัสสินค้า 50277 ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในการขัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขัดไม้ขัดเหล็กนะครับผมเจียเพื่อที่จะให้ตัวเหล็กหรือตัวชิ้นงานเนี่ยมันสวยเข้ารูปเข้ารอยนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไงและมีอะไรบ้างนะครับผมมาแกะกล่องกันโอเคในกล่องนะครับผมเบื้องต้นก่อนนะสำหรับ Pumpkin เราก็จะมีนี่ครับผมกับตัวใบรับประกันนั่นเองนะครับผมกับตัวเจียมือตัวนี้ของทาง Pumpkin เรานะครับ1ชิ้นอยู่ตรงนี้ต่อด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานอะไรยังไงนะครับดูได้จากตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นที่ใช้สำหรับในการขันยึดตัวใบตัดนะครับผมหรือใบเจียเนี่ยให้เข้ากับตัวเครื่องต่อมาครับก็จะเป็นนี่ครับผมจะเป็นกระบังมือเนาะป้องกันการบาดการโดนรวมถึงป้องกันสะเก็ดไฟที่จะกระเด็นออกมานะครับผมก็ใช้ตัวนี้ติดกับตัวเครื่องเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะว่าใช้ยังไงต่อมาครับผมก็จะเป็นตัว handle มันนั่นเองนะครับผมหรือว่าตัวที่จับนะครับผมก็ใช้สำหรับใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องเจียหรือตัวลูกหมูของเราได้ด้วยแล้วก็ตัวอีกส่วนหนึ่ง นะครับผมก่อนที่จะไปดูตรงนี้ตัวนี้นะครับผมยังเป็นรุ่นที่ใช้แปรงถ่านอยู่นะครับผมฉะนั้นเราจะมีแปรงถ่านแถมให้อีก1คู่นะครับใช้งานในนี้แล้ว1แล้วก็มีแปรงถ่านแถมให้อีกคู่หนึ่งไว้ใช้สำหรับในการเปลี่ยนนะครับผมนั่นเองแล้วก็ต่อมาครับนี่สุดท้ายก็คือตัวพระเอกของคลิปนี้นะครับผมก็คือตัวเครื่องเจียมือ4นิ้วนะครับผมตัวนี้นี่เองหรือว่าเป็นตัวลูกหมูนั่นเองนะครับผมเรามาไล่สเปคกันคร่าวๆก่อนเนาะตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องเจียมือ 4 นิ้วนะครับผมรหัสสินค้า 50277 นะครับผมใช้กำลังไฟฟ้าที่ 750 วัตต์นะครับผมความเร็วหมุนเปล่าก็คือใช้ในการหมุนโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวใบตัดหรือใบเจียต่างๆเนี่ยอยู่ที่ 11,000 RPM นะครับผมใบเจียที่สามารถใช้ได้อยู่ที่ 4 นิ้วหรือ 100 มิลลิเมตรนั่นเองแต่จริงๆแล้วสามารถใส่ใหญ่ได้ใหญ่กว่านั้นได้นะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะต้องเอาตัวที่เป็นตัวบังออกนะครับผมน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1.8 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมน้ำหนักยังไม่ถึง 2 กิโลเลยนะครับผมในส่วนของตัวกะโหลกด้านหน้านะครับผมที่ใช้ในการทำเนี่ยก็ผลิตจากอลูมิเนียมหล่อแข็งทั้งชิ้นนะครับผมก็คือว่าง่ายๆว่าเนี่ยทั้งชิ้นเนี้ยเป็นตัวหล่อขึ้นมาเลยไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรทำให้แข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกใบตัดนะครับผมเวลาที่ใช้เนี่ยเมื่อเรากดแล้วมันจะล็อกทำให้ใบตัดเนี่ยครับผมด้านแกนของเขาเนี่ยมันไม่หมุนมันทำให้เรายึดแล้วก็ขันได้แน่นขึ้นเพราะว่าตัวนี้ถ้ายึดไม่แน่นอันตรายนะหมุนด้วยความเร็วคิดดู 11,000 RPM อ่ะถ้ามันกระเด็นออกไปเนี่ยอันตรายนะครับผมด้านในจะเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% นะครับผมแล้วก็จะมีการเคลือบที่ตัวลวดทองแดงอีก2ชั้นอย่างดีนะครับผมในส่วนของช่วยป้องกันความร้อนพวกอะไรพวกนั้นด้วยต่อมาครับบริเวณด้านข้างตัวที่เป็นสวิตช์สีดำตัวนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยข้างในจะมีแปรงถ่านอยู่นะครับผมที่ใช้สอนในการเปลี่ยนแปรงถ่านนั่นเองก็เปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับผมด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับผมที่ใช้ในการกันสิ่งสกปรกที่อยู่ในอากาศเวลาที่เราเจียเนี่ยอาจจะมีเศษเหล็กเศษฝุ่นอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็จะทำให้พวกนั้นไม่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วก็สุดท้ายนะครับด้านหลังตัวเครื่องตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสวิตช์นะครับผมที่เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ในการเปิดปิดทำงานให้สายไฟนะครับผมตัวนี้ยาวถึง2เมตรด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคต่อจากนั้นมาเดี๋ยวเรามาประกอบง่ายๆกันละกันนะครับผมตัวนี้เราก็แค่เอาตัวกระบังตัวนี้ครับผมใส่เข้าไปนะครับล็อกให้เข้าที่เนาะอยากให้อยู่ทิศไหนอะไรยังไง นะครับผมสมมติผมอยากให้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แค่เอาไขควงมาขันเข้าไปให้มันแน่น เรียบร้อยยึดไม่หลุดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวใส่ใบตัดกับใบเจียก่อนแล้วกันเนาะในส่วนของใบที่ใช้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเนื่องมันเป็นเครื่องเจียก็จริงนะครับผมฉะนั้นหลักๆเนี่ยเราก็จะใช้กับใบเจียตัวนี้เป็นใบเจียนะครับผมหรือว่าจะใช้กับใบที่เป็นกระดาษทรายที่ใช้เจียไม้ตัวนี้ก็เป็นเจียเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นพวกใบตัดเพชรใบตัดอเนกประสงค์ทั้งหลายนะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ว่าอยากให้ใช้กับขนาด4นิ้วเนาะเพราะว่าไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะใส่เข้าไปที่ตอนที่เราใส่กระบังไม่ได้นะครับก็แค่ใส่เข้าไป นะครับผมหลังจากนั้นก็ เอาตัวปิดเข้าไปนะครับ <coughs> เนี่ยพอเราติดเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะไม่แน่นเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับวิธีการทำให้มันแน่นที่ดีที่สุดคืออะไรครับผมวิธีการที่ทำแน่นที่สุดก็คือเรากดปุ่มด้านหลังนะครับผมเพื่อทำการล็อกตัวเขานะครับผมเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัว ที่เหมือนกับประแจตัวนี้ใส่เข้าไป ล็อกให้แน่น เนี่ยครับถ้าเราไม่กดอันนี้ผมกดไว้นะ ถ้าเราไม่กด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมุนเนี่ยครับเห็นปะ มันจะหมุนได้แต่พอถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราออกแรงล็อกได้ดีล็อกได้แข็งแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เรียบร้อยก็ปลอดภัยและสุดท้ายก็คือตัวด้ามจับนะครับผมจะมีช่อง2ด้านนะจะมีช่อง2ด้านนะมีด้านซ้ายกับด้านขวาเราก็แค่ใส่ตามถนัดเลยครับเราถนัดข้างไหนเราก็แค่ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ เท่านั้นเองก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับผมย้ำเตือนอีกทีเนาะความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีกระบังมีอะไรให้แล้วก็จริง แต่ว่าอย่าลืมล็อกใบอย่าลืมอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมกับการใช้งานเรียบร้อยครับผมรวมถึงสินค้าตัวนี้นะครับผมถ้าท่านอยากได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือทาง Facebook ของทาง Pumpkin เราได้นะครับผมหรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวพอแอดมินเราเห็นปุ๊บก็จะเข้ามาตอบคำถามให้กับคุณลูกค้าทุกๆคนเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมกับการ unbox สินค้าตัวลูกหมูตัวนี้หรือเครื่องเจียมือ 4 นิ้ว เป็นสวิตช์ด้านท้ายนะครับผมรหัสสินค้า 50277 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันว่าจะมีสินค้าอะไรนะครับผมมา unbox ให้กับคุณผู้ชมดูกันอีกสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง